ว่าเป็นยังบุญเลยล่ะที่มีศาสตร์พระราชามาให้เฮาได้เฮ็ดว่าซั่นเถาะเนาะ
ค่ะ
หน้าฝนมันก็ไคอยู่ดอกคันหน้าแล้งมันก็สิยากแน่ก็น้ำแล้งแห้งแล้งแบบทิ้งช่วงแบบเอาบ่อยู่น่ะ <laughs> แทบที่จะว่าน้ำขุ่นว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
ถอดก้นบ่อก้นสาจังซั่นลูกน้ำสำคัญแล้วก็ใจฮักนำ
ค่ะ อืม
ถ้าใจบ่ฮักก็ถอดหัวหนีอาดลาดแล้วมันฮ้อนเนาะ
แม่นเนาะ
<laughs> อยากมีอยู่มีกินว่าซั่นเถาะเนาะ
ค่ะ โอ้
<laughs> พริกๆถ้ามีปลามีหยังขายนำแน่มันก็เป็น500พุ่นแล้วลูก
ป๊าด
ถ้าสิเอานะแต่ว่ายาย
ปลูกบ่ทันขายให้เขาแล้ว
ปลูกว่าทันขายให้เขา เฮ็ดตามกำลังตอนนี้ยาย52แล้วลูก
โอ้ 52
จ้า 52
โอ้ หนูยังเห็นเป็นสาวอยู่ดิโอ้ บ่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอิสานยุคใหม่ค่ะ พี่น้องคะวันนี้พาพี่น้องมาชมสวนเกษตรผสมผสานสวยๆแบบนี้นะคะ ที่มีทั้งความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วเป็นความฝันของไผหลายๆคนในบั้นปลายชีวิตค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ อยู่ที่สวนของยายใดหัวใจเกษตรนะคะ นี่ค่ะยายใดคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ยายใดคะพี่กัดวันนี้อยู่ไสคะ
มื้อนี้อยู่บ้านตะกุดล่างตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเฮานี่แหละจ้า
ค่ะ โคราชบ้านเอง <laughs> จ้าสวัสดีค่ะยายค่ะ
จ้าโคราชบ้านเฮาจ้า จ้าสวัสดีจ้า
หลายๆคนก็คือสิคุ้นหน้าในโลกโซเชียลอยู่
จ้า
ค่ะมื้อนี้ได้มาชมสวนสวยแห่งค่ะยาย
จ้า
ค่ะมื้อนี้ขอพาพี่น้องมาเอาแนวทางแล้วก็มาเบิ่งการทำเกษตรที่มีความสุขของยายเนี่ยได้ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะยายเฮ็ดเกษตรมาจักปีแล้วคะ
ยายเฮ็ดเกษตรมา5 ปีแล้วจ้า
เข้าปีที่5
จ้าเข้าปีที่5แล้วจ้า
มีหยังเนี่ยคะในสวนนี้
ยายปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะยายไม่ได้ปลูกหลายดอกจ้าปลูกพอได้กินอย่างละนิดละหน่อยเหลือกินยายก็ได้ขายอยู่กินบ่เบิดดอก
ค่ะ อืม พื้นที่จักไร่คะ
พื้นที่ยาย13 ไร่ก็มันมีที่อยู่อาศัยแล้วก็มีคอกสัตว์นำจ้ามีปศุสัตว์นำ
ค่ะ โอ้13ไร่นี่คือมีหมดทุกอย่างเลย
จ้าอยู่ในนี่ละจ้า
เอาไล่ให้พี่น้องฟังหน่อยค่ะมีหยังแหน่
ก็มีงัวมีควาย มี บ้านเนาะจ้ามีป่าไม้แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงมีบ่อน้ำ3 บ่อจ้า
แล้วก็มีพืชหลายชนิดเลยในนี้
จ้ามีพืชหลายชนิดจ้ะ
ไล่หมดบ่คะนี่
ไล่บ่เบิดดอกจ้า
<laughs> ปลูกหลายแฮง
ปลูกอย่างละนิดละหน่อยจ้ะอยากกินหยังข้าวก็เอามาปลูกเนาะ
ค่ะ มีเทิงข้าวโพดบักพริก
จ้า
บักถั่ว
บักถั่วบักหมี่บักผักแค่ผักชะอมผักไอ้หยังผักตำลึงข้าวโพดฟักทอง <laughs> ปลูกทุกอย่างค่ะ
ปลูกทุกอย่างเลย โอ้ นี่ค่ะ คือความสุขที่แท้จริงนะคะถามยายก่อนความเป็นไปเป็นมาจากไหนคะถึงได้มาเฮ็ดเกษตรค่ะยาย
ยายก็เป็นคนพ่อแม่กับพาเฮ็ดมาแต่พอได้แล้วเนาะจ้า
ค่ะ
ก็เลยเป็นคนนั้น ฮักตรงนี้นะว่าซั่นเถาะยายก็ศึกษาเบิ่งในช่อง YouTube นี่แหละจ้าที่แน่ๆก็ของบ่าวนิวนี่ล่ะ
ค่ะ โอ้
<laughs> เป็น FC บ่าวนิว
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มาเป็นของน้องน็อตอีก <laughs> ยายก็ติดตามมาตลอดเนาะ
ก็ ค่ะ ก็คือศึกษาด้านนี้มาอยู่แล้ว
จ้าจ้า
แล้ว
ตั้งแต่ยายเฮ็ดงานอยู่พุ่นละจ้ะยายก็ศึกษามาตลอด
แต่ก่อนยายเฮ็ดหยังอยู่คะ
แต่ก่อนยายเฮ็ดงานอันโรงงานจ้ะงานบริษัทจ้ะ
ค่ะ โอ้เป็นงานบริษัท
จ้า
แล้วก็ตัดสินใจขึ้นมาอยู่บ้านจังซี่บ่คะ
อัน คนเฒ่าเพิ่นบ่สบายจ้ะยายก็เลยต้องได้ออกจากงานมา
ค่ะ
จ้า ที่แรกก็ว่าจะอยู่จนในเกษียณแหละจ้ะ
ค่ะ
ทีนี้ยายก็เลยต้องได้ออกมาเบิ่งเพิ่นว่าซั่นเถอะเนาะเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะมาอยู่บ้านเฮา
ค่ะ
จ้ะจังได๋ก็จะได้ออกมาอยู่ดอกอันถ้าเฮาอันเฒ่าแก่มาเนาะ
อันนี้คือความฝันเลยบ่คะนี่
จ้า
โอ้ก็คืออยากเฮ็ดอยู่แล้ว
จ้าจ้าอยากเฮ็ดอยู่แล้ว
แล้วพ่อนี่ก็มาเริ่มเฮ็ดเลยบ่คะ
พอมาก็มาปลูกต้นไม้ก่อนเลยจ้ะ
ค่ะ
มาปลูกต้นไม้แล้วก็มาปลูกอันนั้นอันนี้นิดๆหน่อยๆมาขุดบ่อก่อนดอกจ้ะจังได๋มาปลูกต้นไม้
ค่ะ
จ้ะ
โอ้เริ่มแรกคือขุดบ่อก่อนเลย
จ้า
บ่อนี้เลยเนาะค่ะนี่
บ่อล่างพุ่นจ้ะบ่อใหญ่พุ่นจ้ะ
อ๋อ มีจักบ่อคะอยู่นี่
อยู่มี3บ่อจ้ะ
สามบ่อ
จ้า
โอ้คือขุดบ่อเริ่มลงทุนที่แรกเลยขุดบ่อ
จ้ายายก็บ่ได้เสียตังค์ดอกยายเขามาเอาดินจ้ะ
โอ้ให้เพิ่นขุดเอาดินไปแต่ว่าเราได้สา
จ้าเพิ่นขุดเอาดินจ้าแม่นจ้ะ
อ๋อแล้วตอนแรกบ่คือเสียดายที่ดินบ่คะเราขุดขึ้นไปจั่งซี้
ดินนั่นละดินมันก็มีอยู่จ้ะเฮาก็พอได้เฮ็ดได้อยู่ได้กินอยู่เนาะจ้ะเนาะ
อืมค่ะ แต่ว่าก็เลือกมาเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสาน
จ้ะ
ปกติแถวนี้เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานบ่คะ
มันก็มีอยู่เนาะจ้ะแต่ว่ามันก็ จังได๋ล่ะเขาจะปลูกเป็นพวกไอ้ข้าวโพดพวกมันเนี่ยหลายกว่าเนาะจ้ะ
อืมเชิงเดี่ยวเนาะค่ะ
จ้ะเชิงเดียวหลายกว่า
ค่ะแล้วเป็นหยังยายคือเลือกเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานคะ
คืออยากมีอยู่มีกินเนาะตามศาสตร์พระราชาที่เพิ่นว่าไว้เนาะยายก็เลยต้องไอ้มาปลูกอยู่ปลูกกินว่าซั่นเถาะเนาะเฮาก็จะได้อยู่ได้กินลดรายจ่ายในครอบครัวเฮานำเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จ้ะ
โอ้ก็คือแนมเห็นล่ะเล็งเห็นล่ะว่าอยากมีสวนแบบนี้
จ้า
ในอนาคต
อยากเฮ็ดอยากมีอยู่มีกินว่าซั่นเถาะเนาะ
ค่ะโอ้ ตอนนี้ก็มีอยู่มีกินอีหลีเต็มสวนเลย
จ้ามีอยู่มีกินอีหลีจ้ะ
ค่ะโอ้อันนี้อิหยังคะแม่คะ
อันนี้เป็นปลาดุกจ้ะ
โอ
รุ่น้แรกจับไปแล้วอันนี้รุ่นต่อมาเนี่ยยายเพิ่งลงได้บ่ทันถึงอาทิตย์ดอกจ้ะ
บ่ค่ะ
จ้า
ปลาดุกหลายบ่คะในนี้
ปลาดุกอันนี้ยายลงไว้200จ้ะ
คือเลี้ยงในกระชังก่อน
จ้าเลี้ยงในกระชังก็เลี้ยงไว้จังซี่ล่ะเพราะว่าเวลาจับน่ะมันจับกินง่าย บ่อนี่น่ะมันบ่ต้องมาปล่อยดอกจ้ะเขาขึ้นมาอยู่เอง
อ๋อค่ะ
มันมีปลาดุกปลาคอเวลาน้ำแห้งเขาก็ได้กินปลาธรรมชาติเขาขึ้นมา
อันนี้บ่ได้ปล่อยเลยแต่ที่แรกบ่คะ
อันปลานี่นะ
แม่นค่ะแม่น
ปีที่แล้วเนาะน้ำมันบ่แห้งมันก็ได้ปล่อยแล้วปลานิลมาปล่อยมันก็บ่อึดดอกจ้ะ
ค่ะ
ทีนี้น้ำมันแห้งยายก็เลยบ่ทันเอามาปล่อยอีก
โอ้อันปกตินี่น้ำแห้งเลยบ่คะนี่
เพิ่งจะเป็นปี ปีนี้แหละเนาะที่ว่าน้ำแห้งเนาะ
ค่ะ
จ้าแล้งจัดๆเนี่ย
โอ้แล้งจนแบบบ่มีน้ำเลย
บ่มีน้ำเลยจ้ะบ่อนี่แต่ว่าบ่อสองบ่อนั่นบ่เป็นหยังจ้ะ
โอ้ ค่ะโอ้
สองบ่อนั่นมีน้ำอยู่
อ้าวแล้วมันบ่มีน้ำแบบนี้ มันยากต่อการเฮ็ดเกษตรบ่คะ
บ่มีน้ำก็คือยายก็มีบาดาลไงก็คือยายก็ต้องลดพื้นที่ลงลดพื้นที่ในการเฮ็ดก็คือเฮ็ดอยู่โซนน้อยๆก่อนจ้ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จ้ะหมู่นี่ก็ซอยประทังชีวิตเขาไปก่อนคือหดๆหมู่ที่ปลูกไว้แล้วก่อนเนาะ
อืม
<laughs> ถึงฝนก็เพิ่งจะฟื้นขึ้นมา
ค่ะ คือเลือกดูแลพืชที่มันน้อยๆก่อนพืชใหญ่มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
จ้าเลือกดูแล แม่นจ้ะแม่น้
โอ ก็คือแล้งแรง
แล้งแห้งแล้งแบบทิ้งช่วงแบบเอาบ่อยู่น่ะ <laughs> บ่เคยเจอแบบนี้เนาะ
อีหลีค่ะหนูได้ยินข่าวว่าโคราชนี่ฝนบ่ค่อยตกเลย
จ้า หนักเลยบ่ตกเลยล่ะตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วมานี่ยาวเลยบ่มีเลยจ้ะ
ค่ะ อืม โอ้ก็เลยเป็นผลเนาะค่ะ เป็นผลอันนี้
จ้าเป็นผลว่ามันก็มีข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะว่าถ้ามันแล้งจังซี่เฮาสิเอาพืชอีหยังมาปลูกจั่งซี้ยายก็เลยว่ายายก็ต้องหาพืชที่มันทนแล้งกว่านี้มาปลูกไว้ตรงที่เฮาน้ำมันบ่ค่อยถึงว่าซั่นเถาะเนาะ
ค่ะ
ยายก็เลยต้องเอา
ยายปลูกเป็นหยังคะ
ตอนนี้ยายก็หาสะเดา ทวายมาลงจ้ะพวกสะเดาทวายพวกไอ้ว่าจะเอาพวกมะขามเทศอิหยังเสียเขาจะทนเนาะเขาจะทนแล้งนะจ้าเขาจะทนแม่น
ค่ะ อื ม เขาจะทนบ่ต้องใช้น้ำหลาย ค่ะ
จ้าได้มะม่วงหิมพานต์มาไว้อีก2ต้น
อ๋อ โอ้ มีหมดทุกแนวอีหลีตัวนี้
เสีย สิปลูกไว้แต่ว่ายายก็บ่ได้เน้นว่าปลูกหลายนะคือว่า
ค่ะ
เอาไว้อยู่ไว้กินแท้ๆเลยจ้ะเดี๋ยวเหลือกินก็จังได้ค่ะแต่มันก็เหลือกินอยู่ดอกอันยายปลูกไว้นะ
อืม ค่ะ
จ้ามันก็จังซี่แหละจังข้าวโพดจังซี่มันก็เหลือกินคือเก่าหั่นล่ะกินจังได๋เบิดเนาะก็ได้ขายคือเก่า
ค่ะ มีทั้งหมด3สาเนาะค่ะ
จ้า3 บ่อ
สานี้กว้างลึกเท่าใดคะ
สานี่มันสิเท่าใดหือยายก็คำนวณบ่ถูกเด้อนี่มันเป็นประมาณ2งานบ่ยายก็ว่า2งานนี่แหละนะ
ค่ะโอ้ยนี่คือกว้างหลายเติบเด้อค่ะนี่
ประมาณ 2 งานจ้า จ้าบ่อละ2งานนี่ล่ะบ่อนั่นก็ 2งานแต่บ่อนั่นคือสิเป็นบ่ต่ำกว่าเกือบ2ไร่บ่ขาดดอกบ่อนั่นจ้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เลี้ยงปลาทุกบ่อบ่คะ
มีทุกบ่อจ้ะบ่อใหญ่นั่นกับบ่อกลางนี่ยายปล่อยทีเดียวแต่ปียายมาอยู่เนี่ยยายซื้อมาปล่อยแล้วก็ให้อาหารเขาแต่ตอนน้อยๆแต่บัดนี้บ่ได้เอาอาหารให้เลยมีแต่กินใบมะกอใบกล้วยใบมะฮุ่งอีหยังบ้านเฮาเนี่ยหญ้าหวานจังซี้
อ๋อ เพิ่นหากินเองเลย
หากินเอง
โอ
ได้กินตล้อดจ้ะเอาย่อไว้พร้อม
ค่ะ เดี๋ยวพาหนูย่างเมืองแหน่ว่าในสวนมีหยังแหน่มื้อนี้อยากชม
จ้าจ้าจ้า
แฮงแหละเห็นแต่ในคลิปแหมแม่
จ้า <laughs> นี่แล้วก็มีฟักทองมี
หนูเห็นแต่ในคลิปอีหลี โอ้
ข้าวโพดนี่แล้วนี่
อันนี้ปลูกข้าวโพดแต่ว่าปลูกฟักทองไว้ข้างล่าง
จ้า
รดน้ำก็สิได้รดพร้อมกัน
แมนแมนรดน้ำก็รดพร้อมกันนี่ก็มีถั่วลายเนาะนี่ก็ถั่วลายนี่ถั่วลาย
โอ้ ใส่ค่ะถั่วไร่ โอ้ถั่วไร่
จ้าถั่วลาย
อันนี้เก็บไปขายเรื่อยบ่คะนี่
เก็บอยู่เรื่อยๆจ้ะ
หันขึ้นมานี่ก็บักฮุง
หันขึ้นมากับอันนี้ก็เป็นไอ้นั่นเป็นไอ้มะละ
โอ้นี่ค่ะ
จ้ะเป็นหน่วยอยู่นี่จ้ะเป็นหน่วยอยู่นี่ใบเขาอ่อนเสื่องสิเป็นเพียแล้วว่านี่
แล้วสวนแม่นี่ออกแบบจั่งใดคะแม่
ก็คิดว่าน้ำมันลงทางใดว่าซั่นเถาะยายก็ขุดบ่อตามทางน้ำมาเลยจ้ามันจึงสิมีน้ำลงเวลาหน้าฝน
ค่ะ โอ
นี่ก็เป็นถั่วพูนี่เดี๋ยวเราก็ได้กินถั่วพูนี่ก็เป็นเผือกจ้าเผือกปลูกไว้นี่
้ มีทุกอย่างอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่แค่โซนเดียวเด้นี่
จ้านี่ก็เป็นเผือกปลูกไว้
โอ้ บักฮุ่งกะดก
โอ้จ้าบักฮุ่งก็ยายก็เก็บขายไปหลายรุ่นแล้ว
อันนี้ขายดีบ่คะบักฮุ่งนี่
โอ้ยเพิ่นก็สั่งเรื่อยๆจ้ะยายก็เอาไปให้เขาเขาสั่งมายายก็เอาไปเขาก็สั่งเบิดนั่นล่ะผักบ่มีแต่สิขายให้เพิ่นลูก
ป๋าใส่ปุ๋ยหยังให้เพิ่นนี่ค่ะยาย คือดกแข้งแท้
บ่ได้ใส่นะมันมีแต่ปุ๋ยคอกตัวลูก
ใส่แต่ปุ๋ยคอกบ่คะนี่
จ้ามีแต่ปุ๋ยคอกหั่นน่ะแต่ว่าอันข้าวโพดนี่ใส่อยู่แน่ยายเอาสูตร15มาใส่อยู่พอข้าวโพดน่ะ
ค่ะ
ย่านเขาอันฟันล้อ <laughs> แต่เฮา
โอ้ เพียแขวห่าง
มันจ้ามันบางทีเฮาบ่ได้ฮู้ปุ๋ยฮู้หยังเขาขนาดนั้นเนาะ
ค่ะโอ
แต่เฮาบ่ได้มีครบสูตรปาน้นั้นมีแต่ขี้ควายโดยมากขี้ไก่มันก็บ่ค่อยมีนี่ฟักทองก็ปลูก
ส่วนมากในสวนนี่ก็ใส่ขี้ควายขี้ไก่
จ้าในสวนยายก็ใส่นี่ฟักทองเป็นหน่วย
นี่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 มาเห็นพวกเพิ่นล่ะนี่
จ้า
โอ้ย ผลผลิตตัวค่ะนี่เนาะ
ผลผลิตพูนอีกหน่วยนึง้
โอ
มีหลายหน่วยอยู่ลูกพี่อยู่พี่อีก
ค่ะ
เป็นหลายอยู่
อันนี้ปลูกทั้งปีบ่คะ
ปลูกหมุนเวียนไปทั้งปีเลยจ้าหน้าแล้งก็ปลูกพวกฟักทองเลย
อ
จ้าปลูกฟักทอง
ืม ค่ะ
ปลูกมะกอเลย
ถ้าพูดก็เพิ่งเริ่มปลูกใหม่
จ้าทั้งผุนว่าปลูกมะเขือปลูกไม้ปลูกพริกปลูกมะเขือมาทั้งผุน
ปลูกพริกปลูกมะเขือ
จ้าปลูกพริกปลูกมะเขือไป
หันมานี่ก็เป็นสาอีกแล้ว
อันนี้เป็นสระบ่อนี่ล่ะปลาหลายลูก
โอ้ ค่ะ อันนี้ปลาหลายบ่คะนี่
หลายจ้ะ
ปกติเอาขึ้นจังไหนคะ
เป็นปลา กินพืช
โอ้ เป็นปลากินพืชมีหยังเนี่ยค่ะ
จ้า
ปลาหยังเนี่ย
มีปลานิ่นปลาตะเพียนปลาในปลาสลิด ที่ยายปล่อยไว้นี่
ลงเป็นปลารวมไปเลย
จ้าเป็นปลาร่วมเป็นปลากินพืชโดยเฉพาะอันนี้เด้ย่อยายก็มาไว้นี่อยากกินก็ มายกเอาเวลาเอาห้ามมาให้ก็มายกไปกินสดสดสดคัก
อยากกิน อยากกินก็ยกย่อเลย
<laughs> แมน
<laughs>
สดสด
ขึ้นมาก็มาเก็บตะไคร้อยู่หัน
แมนตะไคร่ข่า
มีหมด
จ้ามีเบิดตะไคร่ข่าให้ขายประจำเพิ่นก็สั่งประจำ
โอ้ ฟังพี่บักพร้าวก็ปลูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า ข้าวก็ปลูกไว้
แล้วยายเลือกปลูก
เพิ่น
เลือกพืชปลูกนี่จากหยังคะ
จากที่เฮากินก่อนลูก จากที่เฮากิน
เราอยากกินหยังเราก็ปลูกอันนั้น
เฮาอยากกินหยังเฮาก็ปลูกเฮากินอยู่แล้วว่าซั่นเถาะเนาะเฮาชอบกินว่าซั่นเถาะในคนในครอบครัวเฮาชอบกินเฮาก็ปลูกอันนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
กินตามชีวิตประจำวันเฮานี่ล่ะนี่ก็ตำบักกอติ
เฮ็ดมาแล้ว 5-6 ปีแล้วตอนนี้
ตำบักถั่ว
เข้าปีที่5
จ้าเข้าปีที่5แล้ว
อ๋อ ก็ถือว่าตอนนี้ก็มีพืชผลเต็มเลย
จ้า
ทั้ง 13ไร่เนาะค่ะ
ได้อยู่ได้กิน จ้า
เทียม
มันบ่ได้เฮ็ดเต็มเบิดดอกลูกมันเฮ็ดบ่ไหวดอกคันเฮ็ดเต็มเบิดเฮาจะแบ่งโซนออกมาเฮ็ดเนาะ
ค่ะ
แบ่งออกมาเฮ็ดจักอันกะว่าเฮ็ดตามกำลังที่เฮาเฮ็ดไหวว่าซั่นเถาะ
และ แรกๆยายเฮ็ดโซนใดก่อนคะ
ยายก็เฮ็ดเลาะพูนก่อนจะป่าไม้ยายมันบ่ทันใหญ่เนาะปีปลูกแรกๆยายก็ปลูกกล้วยมีแต่กล้วยมีแต่ฟักทองมี พวกน้ำเต้าพวกหยังเต็มป่านั่นแหล้วยายก็ขายกล้วยขายหยังกว่าต้นไม้สิใหญ่มันก็ได้หลายปีอยู่
ค่ะ ก็คือเราก็เลือกปลูกพืชที่มันปลูกง่ายไปนำ
แม่นแบบปลูกพืชที่มันปลูกง่ายไปนำเรื่อยๆเอามา
สร้างรายได้เลยแต่ปีแรกเลยบ่คะ
ได้ปลูกหอมปลูกผักชีหมู่นี่ลูก
แกปีแรกเลย
ได้เลย จ้าปีแรกเลย
ทันใจ
ทันใจ <laughs> เรียกพืชอายุสั้นเนาะ
ค่ะ
เฮาได้กินไปนำเฮ็ดไปนำ
ค่ะ กลัวต้นไม้สิใหญ่สวนนี่เต็มแล้วที่นี่
แม่น แม่นจ้ะ
ค่ะ
ว่ามื้อนี้ติใหญ่แต่ก่อนน่ะโอ้ยฟักทองบักหลายคักนี่เลาะตามคูนำมื้อนี้
เอาไปขายไสคะ
เอาไปทีละรถ เอาไปไว้หน้าบ้านก็บ่เหลือลูกเขาโทรมาสั่งทุกมื้อนี่เพิ่นก็สั่งบ่มีแต่ให้เพิ่นลูก
อีหลีบ่คะนี่ โอ้
ทุกมื้อนี่ก็บ่พอขายแล้วยายก็บ่ได้ขายแพง
บ่ขาย ค่ะ
จ้า
แรกๆขายยากบ่คะ
บ่ยากก็ขายให้พี่ให้น้องเขาก็บอกกันต่อๆไป
อ
เครือืญาติเฮาผู้ใดก็เคยได้กินเขาก็ว่าอ้าว
ม ค่ะ
มะเขือรสชาติมันคือแซ่บแท้มันคือหวานๆว่าซั่นเฮาปลูกธรรมชาติเนาะ
ปลูกเองเนาะ
จ้าปลูกเอง
ค่ะ
ปลูกเองแล้วมันสดด้วยเก็บเช้าขายเช้า
อืม ค่ะ แล้วแถวนี้เพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ดเกษตรผสมผสานนำ
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันคันยามแล้งมามันบ่มีน้ำลูก
อืม
คันหน้าฝนมันก็ไคอยู่ดอกคันหน้าแล้งมันก็สิยากแน่ก็น้ำตั้งแต่น้ำที่ใช้นี่อย่าว่าหมู่บ้านยายนี่แต่ว่าน้ำที่ใช้นี่ก็แฮ่ง หน้าแล้งมานี่แทบที่จะว่าน้ำขุ่นว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
ถอดก้นบ่อก้นสาจังซี้ลูก
คือมันอยู่นำภูเขามันอยู่ที่สูงเนาะค่ะ
มันยากก็น้ำ จ้ามันอยู่ที่สูง
เรื่องน้ำนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาเลย
แม่นแม่นแม่นลูกแม่น
อาจจะเป็นปัญหากับทุกสวนด้วยซ้ำเนาะค่ะ
เป็น <laughs> เอาว่าที่พ่อได้ใส่แค่ในครัวเรือนมันได้ใส่เนาะแต่ว่าจะไม่เฮ็ดเกษตรอีกเขาก็ห้ามกันนะ
<laughs> ค่ะ
พวกน้ำมันประปาหมู่บ้านจังซี้มาหดของคนจังซี้ก็ต้องช่วยกันประหยัด
อืม ค่ะ
ลูก
ค่ะแล้วยายแก้ปัญหาจั่งใดคะในการ
ของยายยายก็เลยต้องมีบ่อขุดบ่อแล้วก็ยายก็ต้องเจาะบาดาลอีกเพราะว่ายายเป็นคนมักปลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> น้ำนี่สำคัญบ่คะ
<laughs> น้ำสำคัญเลยจ้ะน้ำสำคัญแล้วก็ใจฮักนำ
ค่ะ อืม
ถ้าใจบ่ฮักก็ถอดหัวหนีอาดลาดแล้วมันร้อนเนาะ
แม่นเนาะ
<laughs>
เทิงร้อนเทิงแห้งทีนี่เอ้า
ทั้งร้อนทั้งแห้งเอาไว้สิเฮ็ดแล้วว่าเด้แต่ว่ายายบ่ร้อนนำหมู่แล้วยายมีป่าไม้ยายอยู่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดเอ้า ค่ะ
<laughs>
คือปลูกป่าไม้วางแผนแต่ปีแรกเลยโซนป่าไม้นี่ต้องขึ้นก่อนละ
จ้า จ้าต้องเอาป่าไม้ขึ้นก่อนล่ะเพราะว่าได้ใบเข้ามานำปลูกเอาปลูกที่พอยังพอยายอยากได้ใบเขาแล้วก็อยากได้ร่มเงาเขาจุดประสงค์นะยายก็เลยต้องปลูกที่
โอ้ปก ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ปลูกป่านี่เลือกเป็นปลูกหยังคะ
ยายมีไอ้ไม้สักมะฮอกกานี ตะเคียนยางนา แล้วก็ไม้แดง ไม้ อิหยังก็หลายอย่างอยู่เนาะมันไล่ถือคนละบัดนี้
เออ
มันมีหลายอย่างมีพวกไอ้ ประดู่
ค่ะ
มีมะค่าโมงหลายอย่างมันก็สลับกันไปนะลูก
ค่ะ
จ้า
โอ
ยาย้ก็แบ่งไว้จักไร่หนึ่งนี่ล่ะยายก็บ่ได้ปลูกหลายดอก
ค่ะ
แต่ยายก็พันธุ์ไม้มันหลายเนาะอาศัยปลูกที่ๆเอา <laughs> เพื่ออนาคต
เพื่ออนาคต <laughs> ตอน
อยากเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังเขาก็เอาไปอยากเฮ็ดเนาะอยากเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังก็
ค่ะ
ตัดแยกออกไป
ค่ะ แล้วตอนนี้ในสวนดูแลกันจักคนคะ
แต่ก็ โดยมากนะมันบ่มีผู้ใดมาสนใจกับยายดอกโดยมากก็เป็นยายจ้ะ
เป็นยายผู้เดียวเลย
จ้าเขาโดยมากเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาไปคนละหน้าที่กัน
ป๊าด เอ้า
แยกย้ายกันไปลูก
คือเข้าสวนเฮ็ดคนเดียวเลย
เข้าสวนนี่ยายก็เช้ามายายก็อยู่สวนน้ำแรงก็จนค่ำพุ่นแล้วยายยังขึ้นไปมันบ่ได้อยู่ไกลบ้านเนาะ
บ่ค่ะป๊าด
จ้า เฮ็ดอยู่นี่แหล้ว
คือเฮ็ดไหว
เอายามร้อนยายก็เข้าห่มนอนปีแล้วเนาะ
อา <laughs> เช้าแดดก็ค่อยออกมาเฮ็ด
แม่นเฮ็ดตอน
เป็นเจ้านายเจ้าของเนาะ
แม่นเป็นเจ้านายเจ้าของยามเช้ามาอากาศดีก็โอ้ยเพิ่นพุ่นแล้วเฮ็ดฮอดบ่อยากให้แดดไวพุ่นแล้วบ่อยากให้สวยไวพุ่นแล้วอยากให้เฮ็ดแต่เช้าเนาะ
อืม ค่ะ
ใส่เฮ็ดแต่เช้ามันก็ได้หลายตัวมาขุนปลาแหน่ขุนเป็ดแหน่ไปจังซี่เนาะลงมาก็ได้ได้อาหารไปกินพร้อมมันก็เพิ่นตัวลูก
ค่ะโอ้ขออนุญาตถามยายนิดนึงตอนนี้ยายอายุจักปีแล้วคะ
ตอนนี้ยาย52แล้วลูก
52
จ้า 52
โอ้ หนูยังเห็นเป็นสาวอยู่นี่โอ้ บ่เชื่อเลยค่ะว่า52ปีเอา
52แล้วลูก
โอ้ยยังแข็งแรงปึงปังอยู่เลยนี่
ก็ขอให้แข็งแรงให้เฮ็ดได้ไปโดนๆเนาะจะได้ให้ลูกให้หลานได้กินไปเนาะ
ค่ะก็ขอให้แข็งแรง ค่ะโอ้
ได้เฮ็ดในแนวที่เฮาชอบเฮามักไป
เขาก็ได้ออกกำลังกายทุกมื้อนำ
แม่นแม่นได้ออกกำลังกายทุกมื้อ
ค่ะ อืมตื่นเช้ามาตี 5ลงสวนเลย
ตื่นเช้ามาก็บางมื้อถ้าแม่นช่วงผักหวานก็บ่ทันได้แจ้งแล้วยายก็ฟองไฟมาเก็บผักหวานเก็บหยังไป
ผักหวานก็ปลูกอีก
ผักหวานก็ปลูกลูกผักหวานก็ได้ขายตลอดเพิ่งแต่ที่เช้าขายนี่พักต้นเขา
โอ้ โอ
ตั้งแต่ห้น้าบ้านมาพุ่นแล้วผักหวานก็ได้ตอนนี้ก็ลงยายก็ลงไว้อีกเรื่อยๆอยู่ลูก
ป๊าด
ผักหวาน
ถามอีหยังก็ขายไปหมดแท้
ขายได้มันบ่มีแต่สิขายลูกทุกมื้อเพิ่นก็สั่งอยู่ผักบ่มีให้เพิ่นกล้วยหมู่นั่นมันแก่บ่ทัน
โอ้ ค่ะโอ้เดี๋ยวถามว่าเนี่ยสร้างรายได้เนี่ยปกติสร้างรายได้ มื้อละเท่าใดคะ
เอาจะเอาเป็นมื้อเนาะอันมันก็บ่แน่นอนแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าอยากได้หลายก็เฮ็ดเอาถ้า เอาบ่ต่ำกว่ามื้อละ100ซั่นเนาะถ้าสิเอาเนาะ
บ่ต่ำกว่า100
จ้า
หลายสุดพีคๆเท่าใดคะ
พริกๆถ้ามีปลามีหยังขายนำแหน่มันก็เป็น500พุ่นแล้วลูกจ้า
ป๊าด
ถ้าสิเอานะแต่ว่ายาย
แต่ว่าตอนนี้ปลูกบ่ทันขายให้เขาแล้ว
ปลูกบ่ทันขายให้เขา เฮ็ดตามกำลังนี่จังนอคายังมื้อนี่เพิ่นก็สั่งกันอยู่ซั่น
โอ้ พี่น้องคะเขามานี่มีแต่รอยยิ้มอีหลีเนาะยายนี่อารมณ์ดีแฮงโอ้หนูเห็นแต่ในคลิปเนาะค่ะเห็นแบบการใช้ชีวิตเนี่ยแบบอู้น่าอิจฉาแฮงแบบ
ค่ายเพิ่นก็สั่งจ้า
slow life แบบจังซี้นะคะ
ไปเรื่อยๆลูกบ่ได้เร่งได้รัดอีหยังก็ถามว่าซื้อต้นไม้ไปปลูกฟ้าวบ่ครับว่าซั่นก็หัวว่าซั่นยายบอกว่ายายบ่เอาต้นใหญ่ยายบ่ฟ้าว
ค่ะ เอาปลูกต้นน้อยก็ได้เดี๋ยวปลูก
ปลูกต้นน้อยก็ได้มันยังบ่แพงวะ เขาก็หัวได้คนขายผมเห็น้ถามผู้ใดเขาก็ว่าแต่ฟ้าวๆว่าซั่นเอาแต่ต้นใหญ่ๆว่าซั่นมีเจ้านี่ล่ะเอาต้นน้อยว่าซั่นแล้วก็บ่ฟ้าวว่าซั่น
โอ ค่ะ นี่ นี่ล่ะเนาะเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเกษตรแบบมีความสุขอีหลี
จ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆก็เบิ่งข้าวโพดนี่ยายปลูกยายก็บ่ได้ปลูกพร้อมกันเด้
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ก็ใหญ่ไปเป็นฟักอยู่ในต้มแล้วแต่ว่ามื้อนี้ยายก็ปลูกถ้อยกันมาอีกนี่มื้อนี้น้อยก็มีอีกื
อ ม
ปลูกไปทีละนิดละน้อยก็ได้กินไปเรื่อยๆไปนี่แหล้ว
บ่ได้ ถามเรื่องว่าได้ขายเลยได้กินเนี่ยกินจนอิ่ม
จ้ากินจนอิ่มกินคนในครัวเรือนเฮานี่ให้อิ่ม
ค่ะแล้ว
ก็ได้ขายคือเก่านี่เพิ่นก็สั่งไว้แล้วเด้อนี่
บ่แม่นแค่พืช บ่ค่ะ
จ้าถ่ายลงเฟซเพิ่นก็สั่งอีกแล้วนี่ข้าวโพด
โอ้จักกิโลคะออเดอร์ที่
โอ้ยออเดอร์ก็บ่อยากนับแล้วเนาะย้านบ่มีให้เพิ่น
สั่งไว้ <laughs> โอ้ย ว่ามันจะอุกใจแท้ว่ามีให้ขายหมดนี้
บ่มีให้ขายให้เพิ่นก็ยังว่าผุนเสาวรสก็คือกันเพิ่นก็สร้างไว้เต็ม
โอ้ ฝั่งนี้ก็มีหลาย
แต่ว่ามันบ่อันนี้นะยายบ่ได้เฮ็ดหลายเป็นสวนเป็นนั่นเนาะเฮ็ดไปพอมีความสุขไปนะ
ค่ะ โอ้
จ้าพอได้แบ่งกัน
บ่เมื่อยเจ้าของนำเนาะค่ะ
กินไป จ้าบ่เมื่อยบ่กดดันเจ้าของว่าท่านเถาะลูก
ค่ะโอ้อันนี้ก็ดอกแค
จ้าดอกแค่นี่ก็ขายบางช่วงอันต้นฝนมาไหนขายดี
ใหญ่แล้ว อืม
พวกดอกแค่
มาเก็บบักหุ่งก็เก็บดอกแคไปนำ
แม่นเก็บดอกแค่ไปนำทางนี้ยายก็ปลูก
ลวกกิน โอ
มาเบิ่งทางพี่ยายก็ปลูกเผือกไว้นี่เห็นบ่ยายจะปลูกหลายระดับ
้ อันนี้ปลูกแบบใดคะนี่
อันนี้ก็คือยายก็ปลูกถ้อยกันไว้เนาะ
ค่ะ
รุ่นนี้กำลังออกแม่นบ่ยังมีรุ่นน้อยๆกว่านั้นอีกพุ่นน้อยๆกว่านั้นก็มีอีกรุ่นนึงกับรุ่นก้อนน่ะกำลังสิต้มได้อีกเนี่ย
โอ้ ก็ โอ้ก็คือได้ขายทั้งปีเลยเหรอคะ
จ้าก็ไปเรื่อยๆขายไป
ค่ะ
ผักหวานยายก็ลงใหม่อีกนี่กำลังปลูกไว้อีก
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้นี่ ก็ผักหวาน
หวานอยากได้บักพริกก็เก็บเอา
ผักหวานนี่เขาปลูกยากเด้ค่ะยาย
มันก็ว่ายากมันก็ยากก็นะลูกถ้าบ่มีน้ำหดอ่ะ
อืม
จ้ามันต้องมีน้ำหดให้เพิ่นแน่หน้าแล้งเพราะเพิ่นสิใหญ่เนาะเพิ่นใหญ่แล้วก็แล้วดอก
โอ
นี่ก็พ้ริกนี่ก็ขี้เหล็กก็เก็บไปวางได้นี่
มีหมดซุแนวอีหลีค่ะฝั่งนี้ก็กล้วย
<coughs> จ้า นี่กล้วยอันนี้ก็บักทั่ว อันนี้ก็ปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกมันอีก
กล้วยนี่สายพันธุ์หยังคะ
อันนี้จะเป็นกล้วยหอมทองลูกอันนี้ก็กล้วยน้ำว้าพันเตี้ย
อืม
แต่ก่อนน่ะมันสิเต็มเด้อน้ำหมู่นี้มันจะกล้วยหอม มันตายแรงเบิด
ค่ะ โอ้
เอานี่
แล้งมาเพิ่นก็ตายแต่ว่าเดี๋ยวฝนมาเพิ่นก็ซื่นอยู่
แม่นแรงมากมันก็ตายจ้ะนี่เด้ยายก็ปลูกไว้หลายระดับบ่เนี่ย้
โอ
นี่ก็รุ่นนี้ก็จะได้ต้มรุ่นนี้ก็ต่ออีก
แต่เขียวแฮงนู่นเนี่ยเขามาแบบเขียวเลยอะ
จ้ะ เขียวมัน
แม่นค่ะ
ฝนมันหยุดไปวางสองมือนี่ลูก
โอ
ก็เลยเขียวอัน้นี้ก็เห็นบ่นี่พอเขากินข้าวโพดเสร็จกินข้าวโพดเสร็จนะก็จะได้มากินมัน
นี่ออกฟักแล้วนี่ อ
กินมันืกินเผือก
ม
ไปมีตะไคร่ขายต่ออีกที่นี่เดี๋ยวไข่ยายก็เสียบไว้ มันก็ลงมา
พื้นที่ก็บ่ได้หลายเนาะค่ะแต่ว่า
พื้นที่บ่ได้หลายยายก็ปลูกไปเรื่อยๆปลูกอย่างละนิดละน้อยไปเรื่อยๆ
ก็ถือว่าออกแบบดีเด้ค่ะนี่
จ้ะไปเรื่อยๆ
คือเฮารดสมมุติว่ารดข้าวโพดปุ๊บข้างล่างก็ได้น้ำนำกัน
แม่นก็ได้หดหญ้าพร้อมลูก
โอ
หญ้างัวหญ้าปลา
้ อันนี้ก็ปลูกไว้ให้งัว
ปลูกไว้ให้งัวให้ควายหั่น
บ่แม่นแค่พืชเนาะค่ะอยู่นี่ปศุสัตว์ก็มี
โดยมากมันจะต้องเน้นเป็นหญ้าหลายลูกเพราะว่ายายเลี้ยงสัตว์เนาะ
บ่ค่ะ ยายเลี้ยงหยังแหน่คะสัตว์
กะงัวกับควายนี่แหละลูก
ควาย
กะแพะกะโตนึงก็เลี้ยงเล่นเนาะแพะหมูก็ได้เลี้ยงเล่นเลี้ยงเป็นหมูหมูเลี้ยตายไปซั่นน่ะลูก
หนูเห็นน่ารักแฮงหมูยาย
<laughs> นอนอาดลาดอยู่พุ่นแล้วจ้าอ้วนคักกินแล้วก็นอนเนาะ
อ้วนตุปุแฮง แพะก็ฮู้จักความแฮงพาไปขี่ซาเล้ง
โอ้ยแพะเนี่ยผู้ใดอันงามๆขาขาวๆนุ่งขาสั้นมาแห่งสอบคุ้มส้นดีเด้อิจฉาเขานั่น
โอ้
<laughs> ก็เด็กหน่อยอีกอย่างนึง
ไปซ่อนเขาเจ้าสิบ่เสียเงินบ่คะนี่
ส้น <laughs> คันผู้ชายบ่ส้นเด้สวยเนาะ
ว่า
นั่นแล้ว
โอ้มักผู้สาวตินี่
มักผู้สาวเป็นผู้สาว
โอ
มักเขา
้ ค่ะยายแล้วยายมาเฮ็ดเกษตรนี่สำเร็จแต่เทื่อแรกบ่คะ
มันก็ได้อยู่ได้กินแต่แท้แรกเด้อลูก
บ่ค่ะ
จ้าก็ได้อยู่ได้กินนั่นถึงมันเจ็บบางเที่ยมันก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศคือกันเนาะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่ก็แล้วแต่ฝนฟ้าอากาศคือกัน
อืม ค่ะ
มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างอยู่ถ้าฝนดียังดีก็โอ้ย แรกๆยายปลูกก็มีแต่กล้วยขายบ่หวาดบ่ไหวแล้วอย่างหลาย
แรกๆเลยขายกล้วยก่อน
จ้าขายกล้วยขายนี่แหละพวกพริกพวกหยังหมดเนี่ยนี่ยายก็ปลูกไว้ นี่ก็เริ่มลงอันบักพุทราไปจักต้นหนึ่ง
นี่ก็บักพริก ปลูกทุกอย่างอีหลี
จ้าปลูกบักเมามันบ่เห็นเป็นหน่วยมันบ้าใบบ่มันงามโพดบ่
บักหยังก่อนค่ะ
ยายก็ว่าบักเมาตาควายบ้านเฮานะ
บักเมาอ๋อโอ้นี่กล้วยเพิ่นก็เป็นนี่
จ้านี่ก็กล้วยนี่มันตายไปหลายแล้วนี่บางแรงนั่นเหลือหน่อยเด้นี่
อันนี้ เก็บไปกินไปขาย
จ้าเก็บไปกินไปจ้า
ย่างมานี่หนูเห็นแต่แนวกินเนี่ยนี่เอา
มีแต่แนวกินเด้อนี่ก็บักพริกนี่อันเบิดข้าวโพดก็จะได้มาบำรุงเผือกบำรุงพริก
โอ้เป็นชีวิตที่น่าอิจฉาอีหลีเลยค่ะทุกคนค่ะ
นี่ จ้า นี่ก็บักไอ้ บักเมนยักษ์นี่
โอ้บักเบน
จ้าบักเบนยักษ์หน่วยใหญ่ๆแต่ก่อนขึ้นเห็นแต่ก่อนเนาะเขาขึ้นไปหาไปเลี้ยงควายทั้งเขา
ค่ะ
เดี๋ยวมันเป็นหน่วยหรอก มันก็ไปหาเอาแต่ว่าบักเบน
ใส่ค่ะใส่ โอ้นี
จ้าแต่ว่าบักเบนบ้านเฮามันหน่วยน้อยซ้ำนี่ละเนี่ยทำสุกเขาก็ไปเก็บกินแต่ก่อนทั้งเขาเนาะ
่ ค่ะ บอกง่ายๆอยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นล่ะ
แม่นอยากกินหยังก็ปลูกไปเลย
บ่ได้คิดยากเลย
บ่ปลูกเอาลูก ไม่ต้องไปปลูกหลายดอกมันเมื่อย
<laughs> เฮ็ดไปทีละโซน
เฮ็ดไปทีละโซนทีละนิดละหน่อย
นี่ขนาดมันเมื่อยนี่ก็13ไร่ก็ยังสิเต็มเลยเนี่ย <laughs> โอ้ ยอมรับอีหลีค่ะสุดยอดเลย
อยู่กับคนสอบตัว
บ่ค่ะ
ยิ่งปลูกไปมันก็แฮงเพลินเนาะแฮงเห็นฝนตกใส่มันก็แฮงใหญ่ไปเรื่อยเขียวไปเรื่อยเฮาก็มีแฮงเนาะ
ค่ะ
เออ
ต้นไม้ใหญ่แล้วรู้สึกจั่งใดคะนี่
ดีใจคน ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ดีใจนำเขาแล้วเขาใหญ่เขาหลอดแล้วเนาะผู้เขาปลูกไว้ก็ได้เป็นตาได้กินได้อยู่อยู่ตัวก็ว่าตัว
ค่ะ ค่ะ <laughs> แล้วมาเฮ็ดเกษตร5 ปีนี้ยายรู้สึกจั่งใดคะ
มันก็ดีนะเอาสำหรับบ้านเฮาน่ะมันก็ ยายคิดว่าสำหรับตัวยายนะแต่ว่าคนอื่นเขาสิสอบบ่คือกันเนาะแล้วแต่ความสอบของคนบางคนเขาสิสอบไปเที่ยวไปมีความสุขอย่างอื่นว่าซั่นเถาะไปเที่ยวไปเดินแต่ว่ายายเนี่ยอยากเข้าแต่สวน
ค่ะ ค่ะ อยากอยู่แต่สวน
<laughs> อยากอยู่แต่สวนมานี่มันก็มีของกินโลด ก็จักสิเอาหยังเนาะเฮาก็หาแนวกินเนาะซุมื้อนี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะโอ้ ก็ถือว่ามีแนวกินให้ลูกให้หลานเป็นมรดกตกทอดได้อีก
แม่นมีแนวกินในครอบครัว จ้า เป็นมรดกตกทอดให้ได้อีก
ค่ะยายคิดว่าอยากเฮ็ดต่อไปอีกบ่
ปลูกไว้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆยายก็นี่เด้ยายก็มาปลูกแต่ยายปลูกบ่หลายยายก็ปลูกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จ้าเฮ็ดปลูกบ่เซาปลูกดอกก็สิปลูกไปจังซี่ล่ะ <laughs>
<laughs> เป้าหมายแรกๆยายตั้งไว้จั่งใดคะ
เป้าหมายแรกๆก็คือ เริ่มแรกเฮาบ่มีที่เนาะอันนี้ยายก็เก็บเงินกับอันสองคนว่าซั่นเถาะไปเฮ็ดงานน่ะจั่งได้ที่ได้ซื้อที่ว่าซั่นเถาะ
ค่ะ แรกๆบ่มีที่เลย
มันก็มีแต่พ่อแม่ให้มันก็บ่ได้มันก็บ่พอสิมาขุดบ่อขุดสาได้เนาะลูกเนาะ
ค่ะยาย
จ้ามันก็ได้นิดๆหน่อยๆ ทีนี้เฮาก็อยากได้เริ่มต้นเฮาอยากได้เลี้ยงงัวเพราะว่าเฮามีงัวเนาะ
อืม ค่ะ
เฮาก็ต้องซื้อมีที่ละเอาเป้าหมายแรกๆน่ะคือจังได๋ก็ต้องมีที่แต่บ่มีที่ก็ถึงกี่น้อยกี่หลายมันก็เฮ็ดได้ว่าซั่นเถาะเนาะปลูกอยู่ปลูกกินน่ะนะ
ค่ะ แม่นแม่นค่ะแม่น
แฮ่งได้น้อยมันก็แฮ่งบริหารได้ง่ายแต่ว่าหากยายมีสัตว์เลี้ยงยายก็เลยอยากได้สิหลายๆแน่นะ
อืม ค่ะ อืมเป้าหมายแรกๆก็อยากเฮ็ดไว้กินก่อน
แม่นอยากเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินก่อนนั่นล่ะ
ค่ะ แล้วก็
เรื่องขายน่ะบ่ทันได้คิดดอกที่แรกน่ะปลูกกิน ปลูกไว้อยู่ไว้กินก่อน
มันได้หลายโพดก็เลยเอาไปขายนี่
มันก็กินบ่เบิดดอกลูก
ค่ะ <laughs> ครัวเดียวเนาะแม่เนาะโอ
แม่นกว่าเดียวมัน้กินบ่เบิดดอก ให้พี่ให้น้อง
เบิ่งที่ละปลูกหมดทุกอย่างบัดนี้สิกินหมดได้จั่งใดเนาะ
กันนั้นแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะที่จะผู้ใดสิไปกินเบิดก็ปลูกไปเรื่อยๆ
ค่ะ ถามแหน่เถาะซุมื้อนี้ได้เข้าตลาดบ่คะแม่
คำว่าตลาดนัดบ่ได้เข้าโดนแล้วเด้อลูก
บ่ค่ะ <laughs> นี่เด้นี่ย่างมาหลังบ้านเนี่ยตลาด
ย่างมาหลังบ้านมันก็พอได้กินอยู่เนาะ
ตลาดเลยเด้อค่ะนี่
นอกจากอันหมูเขาก็มาส่งฮอดบ้านเด้ก็ได้กินหมูก็ได้
บ่ค่ะโอ
แม่นปลานี่บ่ต้องเว้าถึงดอกหาเอาในสวนเฮาพวกปลา
้ รายจ่ายที่เคยจ่ายแต่ละเดือนนี่ลดลงหลายบ่คะตั้งแต่ก่อนเฮ็ดเกษตร
ถ้าว่าเรื่องกับข้าวนี่ไข่เฮาก็พอมีเนาะถ้าไก่นอกจากว่าบ่อยากฆ่ามันเท่านั้นล่ะก็ไปซื้อไก่ซื้อหยังกินตามประสาเด็กน้อยมันอยากกินเลยอยู่บ้านก็ได้
ค่ะ
ได้ซื้ออยู่ดอกลูกหมู่นี่ล่ะก็ได้ซื้อแน่อยู่ถ้าเขาเบื่อพวกปลาพวกหยังก็ได้
อืมแต่ ว่าก็ยังน้อยลง
จ้าน้อยน้อยน้อยลงอยู่ดอกก็ว่าอันกินหยังนอนี่เขามาในสวนนี่ก็ได้กินแล้วเด้ส้มตำเนาะคันได้กินกับปลาปิ้งปลายังก็กินไปติปลาทอด
ค่ะแม่นค่ะ แม
แล้วเว่ลาไปเด้ไข่ทอดไข่หยังหมู่นี่พ่อแม่เพิ่นพาเลี้ยงมาจั่งซั้นเนาะก็กินง่ายๆนั่นตั่ว
น อืม ค่ะ แล้วยายมาอยู่แบบนี้ยายมีความสุขบ่คะ
มีลูกมี เอาเป็นยังบุญ เนาะว่าเป็นยังบุญเลยล่ะที่มีพระศาสตร์พระราชามาให้เฮาได้เฮ็ดว่าซั่นเถาะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ่แม่นเพิ่นเว้าเพิ่นบอกหรือว่าเพิ่นนำร่อง แล้วก็ได้เบิ่ง YouTube นำหั่นล่ะของว่าบ่าวนิวก็เลยมีกำลังใจนะ <laughs> ที่สิเฮ็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เพิ่นก็คนอื่นเพิ่นก็ยังเฮ็ดได้อยู่ได้กินว่าซั่นเถาะเนาะ เฮาก็เฮ็ดคือเพิ่นได้เป็นหยังว่าซั่นก็แม่นอีหลีก็ได้อยู่ได้กินอย่างเพิ่นว่าอีหลีลูก
ก็ ค่ะ
บ่ร่ำบ่รวยดอกแต่ว่ามันก็ได้อยู่ได้กินก็เอาละ ได้อยู่ได้กินก็ได้
อืม ก็ถือว่าเกษตรนี่เราอยู่ได้
แม่นเฮาอยู่ได้อยู่ได้เลยล่ะเอาผู้ใดเฮ็ดน่ะ
อยู่ได้
ยายว่า
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ยายฝากถึงพี่น้องเนี่ยค่ะที่เพิ่นอยากหันมาเฮ็ดเกษตรเพิ่นต้องเริ่มจั่งใดลงมือจั่งใด
กับถ้าผู้ใดพร้อมเนาะถ้าผู้ใดแบบว่าบางคนมันก็จังว่าล่ะแต่ว่ามันก็เฮ็ดน้อยๆก็ลดรายจ่ายได้อยู่ดอกผู้ใดที่มีภาระคือลูกเรียนแหน่ส่งบ้านส่งรถแหน่แต่ว่าถ้าเฮามีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆก็ปลูกใส่กระถางปลูกใส่หยังไว้มันก็ลดรายจ่ายอยู่ลูก
ค่ะ
มันก็ดีอยู่ลดรายจ่ายได้หลายอยู่ดอก สำหรับอันนี้ก็อยู่แต่คนมักนำดอก
ค่ะ
คนมักปลูกมักฝังว่าซั่นเถาะมักปลูกมักเฮ็ด
ค่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ส่ำว่ามีอยู่มีกิน
อยู่ได้หลาย จ้ามีอยู่มีกิน
ฝังเงินไว้ในดินล่ะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ สุดยอดค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ยายฝากช่องทางการติดต่อเนี่ยค่ะ เพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจหรืออยากโทรมาปรึกษา
อ๋อโทรมาปรึกษากัน 0854363508 จ้ะ
ค่ะแล้วก็ไป
เบอร์ยายใดหัวใจเกษตร
ค่ะ
จ้า
เข้าไปติดตามได้
ทาง ติดตามได้ทั้งช่องฟ้าช่องไอ้ดำ
ค่ะ
<laughs> อันนี้กำลังจะเป็นช่องแดง <laughs>
<laughs> อนาคตอยากเฮ็ดช่องแดงบ่คะ
อันยายบ่ถนัดดอกจ้ะอันนี้ยายก็มีแอดมินเฮ็ดให้อยู่
อ๋อ
<laughs>
ค่ะ ก็สามารถเข้าไปติดตามยายได้เด้อค่ะ
จ้าสามารถเข้าไปติดตามยายได้นี่นะก็เบิ่งจากของไอ้น้องน็อตนี่แหละของบ่าวนิวนี่แหละ
ค่ะ เป็นตาเมืองเด้อค่ะยายเฮ็ดเป็นตาเมืองแรงหนูแบบเป็น FC เลยเลื่อนไปไสก็เห็นนะคะ
ติโอ้ย ดีใจหลายน้องโดนัท
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ขอบคุณยายใดหลายๆค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็พาชมสวนสวยๆเลยนี่เป็นชีวิตที่มีความสุขอีหลี
จ้า จ้า จ้าจ้า จ้า
ในอนาคตหนูก็อยากเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
เฮ็ดไว้ได้อยู่ได้กินอีหลีจ้า
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณยายใดหลายๆค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณพี่น้องนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ
จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
จ้า
ยายค่ะ บ๊ายบาย